Excellency, distinguished guests.
การจัดตั้ง Data Center แห่งแรกในไทยของนายสัตยา นาเดลลา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Microsoft Corporation จำกัด บนเวที Microsoft Build เอ ไอ Day ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นก้าวแรกของการเดินหน้าตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ภายใต้วิสัยทัศน์ในการยกระดับประเทศไทย ให้มุ่งสู่ก้าวต่อไปกับนวัตกรรมดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและนายสัตยานาเดลลา ได้ร่วมกันลงนามไว้เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เมืองซานฟรานซิสโก สหรัฐอเมริกา โดยข้อตกลงฉบับนี้มีจุดมุ่งหมายที่จะนำเทคโนโลยีคลาวด์และ เอ ไอ ที่เปลี่ยนประสิทธิภาพจาก Microsoft มายกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย เสริมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ และปูทางให้ประเทศไทยมุ่งสู่ความเป็นผู้นำในระดับภูมิภาค ทั้งในด้านนวัตกรรมดิจิทัลและความยั่งยืน การตั้ง Data Center ระดับภูมิภาคแห่งใหม่ในประเทศไทยของ Microsoft นี้ วงเงินการลงทุนยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ เนื่องจากเป็นความลับของการแข่งขันทางการค้า แต่เบื้องต้นนอกจากการตั้ง Data Center ในไทยแล้ว Microsoft ยังประกาศเป้าหมายที่จะยกระดับความสามารถด้าน เอ ไอ ให้คนไทยกว่า หนึ่งแสน คน ด้วยโครงการ เอ ไอ Skill for the Enable Tourism Industry มุ่งเน้นเพิ่มขีดความสามารถด้านการใช้งาน เอ ไอ เพื่อภาคการท่องเที่ยวของผู้ฝึกสอน ห้าร้อย คน จากสถาบันฝึกอบรมอาชีวศึกษาด้านเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้ฝึกสอนเหล่านี้นำความรู้และทักษะที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับผู้ประกอบการ และบุคลากรในภาคการท่องเที่ยว จัดทำโครงการ เอ ไอ Odyssey ที่มุ่งสนับสนุนให้นักพัฒนาชาวไทยกว่า หกพัน คน ยกระดับทักษะความสามารถขึ้นมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ที่ครบเครื่องด้วยทักษะใหม่ๆ และการรับรองจาก Microsoft อีกเรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องความปลอดภัยในโลกออนไลน์ Microsoft จะทำงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อยกระดับการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ของประเทศไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พร้อมรับความเสี่ยงในโลกยุค เอ ไอ
มันจะทำให้ประเทศไทยมีความแข็งแกร่งด้าน โครงสร้างพื้นฐานในด้านนี้ นอกจากนั้นแล้วเมื่อข้อมูลอยู่ในประเทศไทยเนี่ย นั่นหมายถึงความมั่นคงของข้อมูล ที่เป็นความสำคัญของประเทศนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างศักยภาพของประเทศ จุดแข็งของประเทศไทยอย่างหนึ่งก็คือการมีพลังงานที่ พลังงานสะอาด Green Energy อย่างเช่นพลังงานลมพลังงานแสงแดด เป็นความมั่นคงที่ทำให้มีคนอยากมาลงทุนประเทศเรา ตรงนี้ขณะนี้เป็นเทรนด์ที่หลายบริษัทยักษ์ใหญ่ในโลกนี้นี่ให้ความสำคัญนะครับ เพราะเรื่องนี้จึงเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของของประเทศไทยครับ แน่นอนครับการจ้างงานต้องมีเพิ่มขึ้น จะมีบุคลากรด้าน ไอ ที ต่างๆ จะมีการลงทุนและมีอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องอีกหลายอย่าง ตัวอย่างเช่น เรื่องของ เอ ไอ พอมี Data Center แล้วเดี๋ยวจะมี เอ ไอ ตามมา มีเรื่องของ Cloud เรื่องอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาอีกหลายอย่าง สิ่งเหล่านี้เป็นระบบนิเวศ แล้วก็ ทำให้เป็นประเทศไทยนี่มีศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้มากขึ้นนะครับ
ปัจจุบัน Microsoft มี Data Center ทั่วโลกมากกว่า สามร้อย แห่งตามความต้องการโซลูชันด้านคลาวด์และ เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ส่งผลให้รายได้ในกลุ่มธุรกิจหน่วยประมวลผลคลาวด์ของ Microsoft ไตรมาสหนึ่งปีนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปด ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Microsoft Azure และผลิตภัณฑ์คลาวด์เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และด้วยความได้เปรียบในด้านต่างๆของประเทศไทยจึงไม่ได้มีเพียง Microsoft เท่านั้นที่จะมาตั้ง Data Center ในไทย Google Cloud ยังได้ประกาศแผนก่อตั้ง Cloud Region แห่งแรกในประเทศไทย เพื่อขยายขอบเขตบริการให้มากขึ้น ซึ่งจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า สี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และเกิดการจ้างงาน ห้าหมื่นสามร้อย ตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามไม่หมดเพียงเท่านี้ Google ยังมีแผนที่จะตั้ง Data Center ในประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร ถือเป็นแห่งที่ สี่ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และเป็นแห่งที่ สิบเอ็ด ของโลก การเดินหน้าขับเคลื่อนของรัฐบาลนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาคและโลกได้ในอนาคต ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน